เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Beauty in the Pot ร้านฮอตพอตเพื่อสุขภาพและความงามชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์ สาขาแรกของประเทศไทย ณ ชั้น G โรงแรมซัมเมอร์เซ็ตพระราม 9 พร้อมชูคอนเซปต์อร่อยฟินไม่ต้องบินไปกินถึงสิงคโปร์ เพื่อส่งมอบประสบการณ์การรับประทานฮอตพอตรูปแบบใหม่ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักกินด้วยเมนูอาหารรสชาติต้นตำรับ โดยภายในงานเปิดร้านยังได้สาวสวยอย่างฟ้าใสปวีณสุดา Miss Universe Thailand ปี 2562 มาร่วมพูดคุยแชร์เคล็ดลับการดูแลสุขภาพและเมนูที่ชื่นชอบให้ได้ฟังกันอีกด้วย
อย่างที่ทราบนะคะว่า Beauty in the Pot เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากสิงคโปร์นะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Beauty in the Pot ชื่อเขาค่อนข้างมีความหมายลึกซึ้งค่ะ Beauty in the Pot สิ่งที่โบมองว่า Beauty เนี่ยนอกจากความสวยงามจากภายนอกแล้วมันยังเป็นความสวยงามจากภายใน ในมุมของฝั่งของผู้สร้างเจ้าของแบรนด์นะคะ เรามองว่าเราอยากให้ลูกค้าค่ะได้ทานอาหารสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนความสวยงามทุกอย่างที่อยู่ในหม้อนะคะ เราก็เลยรังสรรค์อาหารวัตถุดิบทุกอย่าง ถึงความตั้งใจของเราเชฟทุกอย่างปั้นด้วยมือ เราไม่มีอะไรที่เราซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเราค่ะ ที่มาทานอาหารที่บ้านเราเหมือนเราทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทาน และได้ทานสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนน้ำซุปของเราที่เรารังสรรค์ทำซุป signature ทุกซุปที่มีรสชาติแตกต่างกัน แล้วก็มาจากวัตถุดิบที่แตกต่างกันในวัตถุดิบที่ดีที่สุดว่าลูกค้ามาทานแล้ว เออ อันนี้แหละ Beauty in the Pot จริงๆ
จริงๆแล้วอะค่ะตัว Beauty in the Pot เองอะค่ะด้วยความที่เขามีแบบความดีงามในเรื่องของอาหารสถานที่บริการอะไรเนี้ยค่อนข้างครบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ในมุมของการตลาดนะคะหน้าที่ของเราคือจะทำยังไงที่ให้เกิดการรับรู้ใช่ไหมคะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราเรียกว่าเป็น sincere marketing คือเรามีทุกอย่างที่เราพูดที่เราบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็คือแค่สร้างการรับรู้ให้คนเนี่ยเข้ามาผ่านรีวิวผ่านบล็อกเกอร์ผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วพอหลาย ๆ ท่านเนี่ยพอได้เข้ามาทานแล้วเนี่ยครั้งแรกเข้ามาทานเนี่ย สิ่งแรกที่หลาย ๆ คนพูดคืออยากพาคุณพ่อคุณแม่มาทาน อยากพาครอบครัวมาทาน แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยมาเองแล้วแทบจะไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่ช่วยได้มาก ๆ เลยก็คือตัวลูกค้าเองอะค่ะลูกค้าเวลาที่พอมาทานแล้วค่ะลูกค้าเช็คอิน ลูกค้ารีวิว ลูกค้าบอกต่อทำให้เกิดการบอกต่อเกิด word of mouth เยอะมากนะคะรวมถึง พี่ๆที่เป็นรีวิวเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็นักชิมหลายๆคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็มารีวิว ข้อดีคือ พูดจากใจเลยอะค่ะแล้วคือเขาทานแล้วเขาอร่อยแล้วความอร่อยเนี่ยเขารู้ว่านี่มันเกิดจากการปรุงที่เหมือนกับวัฒนธรรมการปรุงของคนจีนเลยนะที่เหมือนกับคนจีนบรรพบุรุษเขาทำให้ลูกหลานทานเพื่อที่จะบำรุงสุขภาพจริงๆเพราะฉะนั้นพอเขาได้ทานพอเขาได้ทราบเรื่องราวที่เป็น brand story แล้วอะค่ะ การทานของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเอ้ยมันอร่อยแล้วมันถูกปรุงอย่างพิถีพิถันจริงๆเวลาที่เขาพูดเวลาที่เขาบอกอะค่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะได้รู้สึกว่าแบบอยากมาทานแล้วพอมาทานแล้วอะค่ะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอร่อยจริงๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพจริงๆคอลลาเจนก็ช่วยจริงๆแล้วคอลลาเจนที่ได้ก็เป็นคอลลาเจนที่เราผ่านการเคี่ยวน้ำซุปจากกระดูกจริงๆที่เป็นคอลลาเจนเพื่อบำรุงสุขภาพจริงๆบำรุงผิวพรรณจริงๆเราก็เลยสามารถที่จะบอกได้อย่างเต็มที่ว่าเราเป็นฮอตพอตเพื่อสุขภาพและความงามจริงๆ
ไงบ้างคะ
โอ้โห อร่อยจริงๆ จะพูดว่าแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ต้องมาลองเองนะคะ ห้ามพลาด เพราะว่าไม่ว่าจะเมนูไหนซุปแบบไหนนะคะ คืออร่อยหมดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีครบทุกรสชาติ มีอย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือก 6 ซุปนะคะ
อืม
ซึ่งนอกเหนือจากคอลลาเจน มี tomato มะเขือเทศ มีมะพร้าว มีเสี่ยวล่านะคะ มีในเรื่องของเห็ด vegetarian นะคะเหมาะกับใครที่แบบว่าผู้สูงอายุด้วยอะไรแบบนี้
อืม
จะเป็น feel แบบ Chinese herb นิดนึง แล้วก็มีถูกต้องค่ะไก่แช่เหล้าค่ะ
ไก่แช่เหล้า
อืมแล้วส่วนตัวเราชอบน้ำซุปตัวไหนเป็นพิเศษคะ
ใช่ ชอบจริง best seller เมื่อกี้ก็คือชอบ ทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะคะฟ้าใสจะชอบของคอลลาเจนนะคะ
อืม
แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะพร้าวค่ะสามอันเลย
อืม
เพราะว่ามันจะมี feel ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์จริงนะ ปกติฟ้าใสเป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยชอบมะเขือเทศด้วยซ้ำ
อืม
แล้ว แปลกใจคือน้ำมะเขือเทศนี่แหละค่ะคืออร่อยมาก แล้วก็แบบมันไม่มีกลิ่นของมะเขือเทศ แต่ว่าแบบรู้สึกว่านี่คือรสชาติมะเขือเทศคือรู้เลยว่านี่คือได้ nutrition ที่ดีในร่างกายอันนี้คือสุขภาพดีจริงอ่ะสวยก็จริง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้มด้วยก็คือดีด้วย
อืม
แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดคือการใส่ใจรายละเอียดค่ะ ใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบ ใส่ใจในเรื่องของการเลือก ใส่ใจในแนะนำด้วยว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้เป็น golden cooking ratio ให้แบบอร่อยที่สุด
อืม
ก็เนี่ยจะต้อง dip อันนี้นะ3 3วิอะไรแบบนี้คือชอบมากเลยค่ะในทุกอย่างที่ได้ประสบการณ์ที่นี่
อืมอืม
Beauty in the Pot นะคะ ตั้งอยู่ที่โรงแรม Somerset พระราม 9 นะคะ บนถนนรัชดาค่ะ เปิด 11 โมงเช้าค่ะ ถึงlast order 4 ทุ่มครึ่งค่ะลูกค้าสามารถนั่งทานได้ถึงเที่ยงคืน
เปิดถึงเที่ยงคืน ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับฉลองสาขาแรกของประเทศไทยนะคะทานครบ 2,000 บาทนะคะจะได้เมนู ที่เป็นลูกชิ้น handmade รวมนะคะ1ที่นะคะก็วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะเชิญมาทานจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดค่ะคืออะไร
ต้องรีบ book นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องจองล่วงหน้าหลาย ๆ เดือน
เอออ่ะถ้างั้นฝากช่องทางการติดต่อเลยค่ะสามารถไปตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ช่องทางการติดต่อนะคะเรามีโซเชียลมีเดียนะคะเป็น Facebook นะคะ Beauty in the Pot TH นะคะแล้วก็ทาง Instagram นะคะ beautyinthepot.th นะคะแล้วก็ทาง Line OA ค่ะเป็น @beautyinthepot ค่ะ